เห็นใครที่มีความสามัคคีต่อกัน เห็นเขารักกัน ก็เกิดความอิจฉาริษยา ก็จะหาวิธีพูด หาคำพูด มาให้เขาเหล่านั้นทะเลาะกัน ไม่ปรองดองกัน ไม่สามัคคีกัน ลักษณะของคนที่พูดส่อเสียดแบบนี้ หรือพูดยุยงให้คนอื่นแตกแยกกันแบบนี้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เขาจะได้รับวิบาก ทั้งกรรมหนักและก็กรรมเบาด้วย สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ผมเองก็จะมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมในเรื่องข้อคิดข้อธรรม ที่คุณผู้ชมถามมาในเรื่องของคนที่พูดยุยงให้คนแตกแยกกัน เป็นคนที่ชอบพูดส่อเสียด เขาเหล่านั้นจะได้รับผลกรรมอย่างไรบ้าง เพราะว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเอง ก็ต้องอยู่กับคนที่ชอบยุยงให้คนแตกแยกกัน บางทีก็เอาเรื่องของเราไปบอกคนนู้น บางทีก็เอาเรื่องของคนนู้นมาบอกเรา หรือบางทีก็เอาเรื่องของคนใกล้ตัวไปบอกคนอื่น เอาเรื่องของคนอื่นมาเล่าให้คนใกล้ตัวฟัง เป็นคนที่ชอบทำให้คนอื่นนั้นแตกความสามัคคี ทำให้เขาทะเลาะกันด้วยการพูด ชอบยุยง เห็นใครที่มีความสามัคคีต่อกัน เห็นเขารักกัน ก็เกิดความอิจฉาริษยา ก็จะหาวิธีพูด หาคำพูด มาให้เขาเหล่านั้นทะเลาะกัน ไม่ปรองดองกัน ไม่สามัคคีกัน ลักษณะของคนที่พูดส่อเสียดแบบนี้ หรือพูดยุยงให้คนอื่นแตกแยกกันแบบนี้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เขาจะได้รับวิบาก ทั้งกรรมหนักและก็กรรมเบาด้วย ซึ่งกรรมหนักนั้นก็เป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ส่วนวิบากกรรมอย่างเบาที่เขาจะได้รับ ก็คือทำให้แตกจากมิตร คือจะไม่มีใครคบหาได้นาน คบกับใครเขาก็ไม่อยากคบด้วย เพราะเป็นคนที่ชอบพูดยุยงให้คนอื่นนั้นแตกแยกกัน ไม่ชอบทำให้คนสามัคคี เพราะคนที่ไม่ชอบพูดส่อเสียด หรือไม่ชอบยุยงให้ใครแตกแยกกัน เขาก็จะพยายามเป็นคนที่ทำให้คนอื่นนั้นสามัคคีกัน หรือเวลาพูดไปเขาก็จะพูดแต่คำที่ให้เกิดความสามัคคี คำพูดของเขาก็จะเป็นคำสัตย์จริง เป็นคำที่อ่อนหวาน เป็นคำที่มีประโยชน์ พูดไปแล้วก็ประกอบด้วยเมตตาจิต การพูดแบบนี้ก็จะเป็นการพูดของคนดี เป็นคนที่สำรวมวาจา แต่สำหรับคนที่ชอบพูดส่อเสียดหรือยุยงให้คนแตกแยกกันนั้น จิตของเขาก็จะเป็นจิตที่คิดประทุษร้าย เพราะการที่เราจะพูดออกมานั้นมันเกิดจากความคิด ถ้าเราคิดไม่ดีเราก็จะพูดไม่ดีตามมาด้วย ดังนั้นคนที่พูดส่อเสียด พูดยุยงให้คนแตกแยกกัน มันเป็นการพูดไม่ดี มันก็เกิดจากความคิดไม่ดี เขาเป็นคนที่คิดประทุษร้าย หรือพยาบาทเบียดเบียน เขาเป็นคนที่ใจไม่สะอาด หรือบางคนก็อาจจะพูดออกมาจากความโกรธ เมื่อมีความโกรธใครแล้วก็พูดคำหยาบหยาบคายๆออกมา หรือพูดยุยงให้คนอื่นนั้นแตกแยกกัน ความโกรธ ความคับแค้นใจ ความแค้นเคือง หรือใครพูดอะไรเล็กๆน้อยๆ ก็จะขัดใจมีความโกรธ คนที่อยู่ด้วยความโกรธแบบนี้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เขาจะเป็นคนที่ไม่น่าเลื่อมใส เป็นคนที่ผิวพรรณไม่งาม คือเป็นคนที่แวดล้อมไปด้วยความโกรธ ใครพูดอะไรเล็กน้อยก็จะเกิดความขัดใจ เกิดความโกรธแค้น โกรธเคือง หรือบางคนก็อาจจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยความอิจฉาริษยาผู้อื่น ในลาภสักการะในความนับถือในการไหว้การบูชาของคนอื่น เห็นใครได้ดีไม่ได้ก็จะเป็นคนที่อิจฉาริษยา การอยู่ด้วยความอิจฉาริษยาแบบนี้ วิบากก็จะนำพาให้มีศักดาน้อย เป็นคนที่มีอำนาจวาสนาน้อย และเมื่อมีความอิจฉาริษยาผู้อื่น ก็จะเป็นคนที่พูดออกมา อาจจะพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกแยกกัน เพราะไม่ชอบคนที่ได้ดีกว่าตัวเอง ก็จะหาเรื่องพูดให้คนอื่นนั้นทะเลาะกัน นี่คือลักษณะคนที่มีจิตใจอิจฉาริษยาผู้อื่น และบางคนก็อาจจะไม่ได้พูดจาส่อเสียด หรือยุยงให้คนแตกแยกกันอย่างเดียว ก็อาจจะเป็นคนที่มีอารมณ์โกรธมาก เวลาพูดก็จะพูดด้วยความโกรธ พูดด้วยโทสะ พูดคำแสบๆเผ็ดๆ พูดคำหยาบอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งการพูดคำหยาบหรือเป็นคนที่ชอบพูดด้วยอารมณ์โกรธนี้ มันก็มีโทษ วิบากกรรมอย่างเบาก็คือจะทำให้ได้ยินได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจ วิบากกรรมอย่างหนักก็จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้บางคนก็อาจจะเป็นคนที่ชอบพูดเพ้อเจ้อด้วย เป็นคนที่คำพูดไม่มีประโยชน์ คือโปรยประโยชน์ทิ้งไป เป็นคำพูดไร้สาระ เป็นคำพูดเพ้อเจ้อ หรือคำพูดนั้นไม่มีที่มาที่ไป เป็นคนที่ชอบพูดเล่น แบบนี้ก็มีโทษเช่นเดียวกัน วิบากกรรมอย่างเบาก็คือ จะทำให้คำพูดนั้นไม่มีใครเชื่อถือ ส่วนวิบากกรรมอย่างหนักก็คือเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้เช่นเดียวกัน หรือบางคนนอกจากพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกแยกกัน พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อแล้วก็ยังเป็นคนที่ชอบพูดโกหกด้วย เป็นคนที่พูดคำไม่จริง รู้ก็บอกไม่รู้ ไม่รู้ก็บอกว่ารู้ ไม่เห็นก็บอกว่าเห็น เห็นก็บอกไม่เห็น เป็นคนที่เห็นแก่เงิน เห็นแก่ทอง เห็นแก่สิ่งของต่างๆ ที่คนอื่นให้ แล้วก็พูดโกหก พูดคำไม่จริง เป็นคำพูดที่หยาบคาย เป็นคำพูดที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่มีเมตตาจิต คนที่ชอบพูดโกหกแบบนี้ก็จะมีวิบากกรรมทั้งหนักและเบาด้วย วิบากกรรมอย่างเบาของคนที่ชอบพูดโกหกก็คือจะถูกกล่าวตูด้วยคำไม่จริง คือจะถูกใส่ร้ายหรือถูกใส่ความเมื่อวิบากกรรมนั้นส่งผล ส่วนวิบากกรรมอย่างหนักก็คือเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้เช่นเดียวกัน เพราะบางคนนั้นเวลาพูดส่อเสียดหรือเวลาพูดยุยงให้คนแตกแยกกันนั้น เขาอาจจะพูดเท็จพูดโกหกก็ได้ หรือบางทีคำพูดนั้นก็อาจจะเป็นคำพูดที่ประกอบด้วยความโกรธ ประกอบด้วยความมีโทสะ เป็นคำพูดหยาบคาย เป็นการพูดกระทบกระเทียบ หรือเป็นคำพูดแสบๆเผ็ดๆ หรือบางทีก็อาจจะเป็นคำพูดที่ไร้สาระเพ้อเจ้อ ซึ่งมีโทษทั้งหมดเลย ซึ่งการพูดการกระทำแบบนี้มันมีโทษทั้งหนักและเบา และคนที่ชอบพูดส่อเสียด หรือชอบพูดยุยงให้คนแตกแยกกันนี้ เขาเป็นคนที่ไม่มีปัญญา เขาเป็นคนที่มีปัญญาทราม เพราะคนที่มีปัญญา เขาจะเป็นคนที่คิด พูด ทำ จะไม่ให้เบียดเบียนตัวเอง ไม่ให้เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ให้เบียดเบียนทั้งสองฝ่าย แต่ผู้ที่ชอบพูดยุยงให้คนแตกแยกกัน พูดส่อเสียดนี้ เขาเป็นคนที่ปัญญาทราม ไม่มีปัญญา เวลาคิดหรือพูดออกไป หรือแม้กระทำออกไป ก็จะเบียดเบียนทั้งตัวเขาเองด้วย นำพาให้ได้รับวิบากกรรมอย่างหนัก และวิบากกรรมอย่างเบา มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบาก และทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วย ทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ด้วย ทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นได้รับความเดือดร้อน นี่คือลักษณะของคนไม่มีปัญญาหรือปัญญาทราม เขาไม่เข้าหาสมณพราหมณ์ หรือผู้รู้ หรือศึกษาฟังธรรม ว่าธรรมไหนที่เป็นกุศล ธรรมไหนที่เป็นอกุศล อะไรที่มีโทษ อะไรไม่มีโทษ อะไรที่ทำแล้วไม่ประกอบไปด้วยประโยชน์ มีความทุกข์ อะไรที่ทำแล้วประกอบด้วยประโยชน์ มีความสุข เขาไม่รู้ว่าอะไรที่เป็นกุศล อะไรที่เป็นอกุศล ดังนั้นการคิดการพูดและการกระทำของเขา จึงเป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งตัวเขาเองด้วยซึ่งเขาก็ไม่รู้และเบียดเบียนผู้อื่นด้วยเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายเขาจึงได้พูดส่อเสียดพูดยุยงให้คนแตกแยกกันนี่คือลักษณะของคนที่ปัญญาทรามไม่มีปัญญาเพราะเขาเป็นคนที่สร้างความทุกข์ให้กับตัวเองเหมือนดังที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เราสร้างกรรมที่จะให้ผลอย่างไรเราก็จะเป็นผู้ที่รับผลแห่งกรรมนั้น ฉะนั้นเมื่อเขาสร้างเหตุปัจจัยที่ผิด เขาคิดพูดและทำเบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนผู้อื่นและเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายเขาจึงมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากเมื่อวิบากกรรมเหล่านั้นส่งผล วิบากกรรมจะส่งผลอยู่สามอย่างคือไม่ส่งผลทันควันก็จะส่งผลในเวลาต่อมาและส่งผลในเวลาต่อมาอีกและเมื่อถึงเวลาที่วิบากกรรมส่งผลเขาเองก็จะได้รับผลแห่งกรรมจากการคิดการพูดและการกระทำของเขาเองครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่อยากรู้ว่าการพูดส่อเสียดหรือการพูดยุยงให้คนแตกแยกกันนั้นจะได้รับผลวิบากกรรมอะไรวิบากกรรมอย่างหนักก็คือเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยส่วนวิบากกรรมอย่างเบาก็คือจะทำให้แตกจากมิตรคบกับใครก็คบไม่ได้นาน กลับมาพบกันใหม่กับข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสาธุครับ